สวัสดีครับผมโจนะครับวันนี้ก็จะเป็น EP ต่อมานะครับ โลกต้องการผลลัพธ์ โลกก็เลยสอนให้เราเร่ง แต่ว่าเราต้องไม่ลืมนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้รับมาเนี่ยมันมีราคาของมันที่ต้องจ่าย ผมไม่ได้หยุดเดิน ผมแค่เลือกที่จะไม่วิ่งสวนทางกับตัวเอง ประโยคนี้ไม่ได้มาจากความกล้า เอาตรงๆประโยคนี้มาจากความเหนื่อย จากราคาที่ผมต้องจ่ายซ้ำแล้วซ้ำอีก นะครับ เพื่อวิ่งไล่ตามความคาดหวังซึ่งตอนนี้ผมเองก็ไม่รู้ว่ามันเริ่มต้นมาจากใคร ผมยังคงไม่แน่ใจในคำตอบ แล้วก็ผมก็ไม่มีคำตอบสำหรับเรื่องนี้ด้วยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการตัดสินใจของผมเนี่ยมันจะจบลงที่ไหน แต่ส่วนที่ผมขอเลือกในวันนี้ เพราะผมรู้ว่าการที่ ถ้าผมยังคงทำแบบเดิม ผมอาจจะพอ รู้ว่าความหมาย ของการทำแบบนี้และผลลัพธ์ที่ตามมาจะเป็นยังไง แต่ว่าการที่ผมลองช้าลงแล้วก็เลิกวิ่งกับสวนทางกับตัวเองเนี่ย เอาตรงๆคือผม อยากรู้มากกว่า ว่าถ้าผมทำกลับกันเนี่ยผมจะได้อะไร จริงๆแล้วคือผมอยากรู้ว่า ถ้าผม ช้าลง ผมจะมีคำตอบสำหรับคำถามที่ว่าผมต้องการเป็นใครจริงๆได้หรือเปล่า ผมคิดว่าผม กำลังคุยถึงเรื่องของคนที่พยายาม ที่จะมีชีวิต ไม่ทิ้งหน้าที่ ไม่ทิ้งความรับผิดชอบ ยังคงทำในสิ่งที่เราสามารถทำได้เพื่อดูแลครอบครัว ดูแลคนที่เรารัก เราพยายามสร้างผลลัพธ์เราพยายามดูแลในสิ่งที่เราดูแลได้ แต่ว่าในขณะที่เรา พยายามทำในสิ่งนี้ แน่นอนมันมีบางอย่างที่เราต้องทุ่มเทเพื่อแลก ในสิ่งที่เราต้องการ บางครั้งเราเผลอลืมไปว่าสิ่งที่เราเอาไปแลกมาด้วยเนี่ย มันทำให้เราลืมว่าเรากำลังจ่ายราคาอะไรของมันไปบ้าง เวลาที่เราจ่ายไปโดยที่เราเองก็ไม่ได้รู้ว่าเราจ่ายอะไรไปบ้างเนี่ย ลืมว่าบางอย่าง ที่เราจ่ายเราจ่ายออกไปไม่ได้ นะครับ ในขณะที่ชีวิตเองก็ไม่ได้พัง แต่ตัวตนของเราเนี่ยนะครับ หรือต้นทุนที่เราใช้เนี่ยมันถูกนำกลับมาคิดอีกครั้งหนึ่งแล้วมันไม่คุ้มนะครับ เราก็เลยได้มีโอกาสคุยกันถึงตอนที่แล้วนะว่า แล้วถ้าเรารู้สึกว่าชีวิตมันไม่คุ้มแล้วเนี่ยนะครับเราจ่ายไปมากกว่าที่เราควรจะจ่ายจ่ายจนไม่เหลือตัวเองแล้วเนี่ย เราจะถอยกันยังไง เราก็ได้พูดคุยกันถึงการถอยอย่างมีสตินะครับ การถอยอย่างมีสติก็คือ เราไม่ได้ถอยออกจากชีวิต ไม่ได้ถอยออกจากความรับผิดชอบ ไม่ได้ถอยจากคนที่รัก ไม่ได้ถอยออกจากครอบครัว แต่เราแค่ถอย ออกมาเพื่อที่จะดูว่าอะไรคุ้มหรืออะไรไม่คุ้ม ไม่ใช่ในเชิงปริมาณนะครับ เราพยายามที่จะถอยเพื่อที่จะรู้ว่า ไอ้สิ่งที่เราจ่ายไปอะนะครับ มัน ไม่ทำร้าย ความรู้สึกข้างในของเราจริงๆ แค่นั้นเอง ถ้าเราช้าในขณะที่คนอื่นเร็วเนี่ย ความหมายก็คือแพ้ ทุกคนอดทน ทุกคนพยายาม ถ้าเราไม่ฝืนก็เท่ากับเราอ่อนแอ ผมคิดว่า ความเข้าใจในลักษณะนี้มันเกินเลยไปนิดนึงนะครับสำหรับผมเองมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย การที่เราหยุดที่จะพิสูจน์ตัวเองเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ทำอะไรนะครับ พวกเรายังคงทำงานยังคงรับผิดชอบยังคงมีรายได้ยังคงดูแลคนที่เรารักนะครับให้เขามีปัจจัย4มีความสุขขั้นพื้นฐานนะครับ เราอยากช้าลงเราไม่อยากฝืนคือ เราแค่อยากจะไปในทิศทางที่มันถูกต้อง เราแค่ไม่ยอมเดินกับทิศทางที่มันไม่ใช่เราอีกต่อไป การเลิกวิ่งสวนกับตัวเองเนี่ยนะครับมันไม่ใช่ความอ่อนแอมันไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่มันคือการหยุดทำร้ายคนคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนที่มีความสำคัญที่สุดในสมการนั่นคือตัวคุณเอง ผมไม่ได้แค่พูดให้พวกเราฟังแต่ผมลองถอยจริงๆนะในชีวิตถอยเลย ในระหว่างที่เราช้าลงเราเองก็ไม่ได้รู้สึกว่า ชีวิตมันสว่างขึ้นทันที เราไม่ได้เห็นคำตอบอะไรใหม่เลย เราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเรามีความเชื่อมั่นเพิ่มขึ้นเป็นพิเศษนะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ ชีวิตมันไม่ได้เปลี่ยน แต่ส่วนที่เป็นความมหัศจรรย์นะวันหนึ่งผมกอดภรรยา แล้วอยู่ดีๆผมก็มีความรู้สึกแบบ เหมือนกับผมอยู่ตรงนั้นจริงๆอ่ะ มันไม่ใช่การกอดด้วยร่างกายมันไม่ใช่การแสดงออกแบบทำซ้ำ copy paste นะครับแต่ว่า มันเป็นการกอดที่ ผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ตรงหน้า ว่าเขายอมทิ้งครอบครัวเขาตัดสินใจมาร่วมใช้ชีวิตกับเรา แล้ว เราเองเนี่ยแบบไม่เคยอยู่ตรงนั้นเลยแต่ว่า วันที่ผมกอด ตอนนั้นผมรู้สึกว่าผมอยู่ตรงนี้จริงๆไม่ได้อยู่เพื่อตัวเองไม่ได้คิดเรื่องอื่นแต่อยู่เพื่อผู้หญิงคนนี้จริงๆและอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ผมพอรู้สึกได้ก็คือมื้อเย็นนะครับมื้อเย็นเป็นมื้อที่ พูดง่ายๆก็คือ กิจกรรม ก็แค่ซื้ออาหารเย็นก็แค่กินแล้วก็ ผ่านไป ในอีกวันหนึ่ง แต่ถ้าเอาความรู้สึกของผมจริงๆคือ สามีภรรยาสองคนเนี่ยเราต่างคนต่างออกไปใช้ชีวิตนะครับมื้อเช้าก็ไม่รู้กินกับใคร มื้อเที่ยงก็ไม่รู้กินกับใคร แต่มื้อเย็นวันหนึ่งของผมกลายเป็นมื้อที่ เรารอมาทั้งวันที่จะแบบได้กินกับคนคนนี้ เป็นมื้อที่ไม่ต้องรีบ แต่มันมีความหมายที่ ต่างไปจากมื้ออื่นๆผมมานั่งทบทวนตัวเองว่าทำไม ผมไม่เคยรู้สึกแบบนี้ จริงๆไม่ใช่ ผมไม่รักภรรยา แต่มันหมายถึงว่าผมเร่งจนหัวใจผมไม่กล้าให้ความหมายกับอะไรเลย การเลิกวิ่งสวนกับตัวเองเนี่ยไม่ได้ทำให้ชีวิตมันยิ่งใหญ่ขึ้นนะครับ แต่ว่ามันคือการทำให้สิ่ง เล็กๆกลับมามีน้ำหนักขึ้นในชีวิตอีกครั้งหนึ่ง และบางทีสิ่งเล็กๆพวกนี้อาจจะเป็น จุดยึดเหนี่ยวใหม่ นะครับให้เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงทิศทางเปลี่ยนแปลงการใช้ชีวิตได้ ตั้งแต่ซีรีส์ที่1เนี่ยเราคุยกันถึงเรื่องที่ว่าเราต้องการอะไร แล้วกลายมาเป็นว่าเราเปลี่ยนคำถามจากว่าเราต้องการอะไรมาเป็นเราต้องการเป็นใคร แต่ผมว่าบางทีชีวิตเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ต้องการที่จะต้องตอบคำถามที่มันใหญ่ขนาดนั้นนะ จริงๆชีวิตก็คงแค่อยากจะ ช้าลง แล้วก็บอกให้เราช่วยให้ความหมายกับกิจกรรมเล็กๆในชีวิต บางทีอาจจะแค่นั้น ก็พอแล้ว สำหรับเพื่อนๆบางคนที่ฟังผมมาถึงตรงนี้แล้วก็ยังไม่ได้ลงมือทำอะไรเนาะ อันนั้นคือสิ่งที่ถูกต้องจริงๆนะครับ ผมไม่ได้อยากจะให้เพื่อนๆรีบตัดสินใจหรือว่าเร่งที่จะทำอะไร ทั้งหมด ถ้าผมอยากจะบอกได้ก็คือ ผมอยากจะบอกเพื่อนๆแค่ว่าการตัดสินใจที่จะแบบเดินช้าลงแล้วก็เลิกวิ่งสวนกับตัวเองบางทีมันไม่มีความจำเป็นที่เราต้องหาคำอธิบายอะไรแบบสวยๆมาบอกนะมันอาจจะไม่ต้องมีข้ออ้างไม่ต้องมีอะไรเลยก็ได้ สำหรับตัวผมเนี่ย เหตุผลที่ผมต้องทำเนี่ยผมแค่รู้สึกว่าผมเหนื่อยเกินไป นะครับ ผมไม่อยากจะรีบแก้ไขอะไร ผม ไม่ได้อยากจะรีบแข็งแรงขึ้นนะครับผม ไม่ได้อยากจะรีบไปต่อ EP นี้นะครับไม่ได้เป็นจุดจบแล้วก็ไม่ได้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับมันเป็นแค่จุดหนึ่งที่เราจะเลิกโกหกตัวเองว่าเรายังไหวนะครับผมไม่ได้หยุดเดินนะอันนี้สัญญานะแล้ว สิ่งที่ผมพยายามจะทำอย่างเดียวก็คือผมเลือกที่จะไม่วิ่งสวนกับตัวเอง ถ้าคุณยังอยู่ในขั้นตอนการคิดนะครับหรือลังเล หรือเริ่มถามตัวเองเงียบๆส่วนที่ผมอยากบอกจริงๆก็คือ นั่นอาจจะเป็นเพราะ ตรงนี้ คือครั้งแรกที่คุณเริ่มหันมาฟังตัวเองแล้วจริงๆก็ได้นะ ตอนนี้เป็นตอนสุดท้ายนะครับของ EP ที่ 1-5 หลังจากนี้ผมยังอยู่นะ ผมไม่ได้ไปไหน มันคงไม่ใช่การทำซีรีส์ความรู้ที่ทำไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะชนะอัลกอริทึม แต่ผมบอกเลยว่าผมยังคงอยู่ ผมจะค่อยๆฟังเพื่อนๆที่มาคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ค่อยๆพัฒนาความเข้าใจของตัวเอง ค่อยๆเติบโต ไปพร้อมๆกับทุกๆคนเลยนะที่แบบอยู่ในสถานการณ์นี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะครับ